สวัสดีครับจาก vnp มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณถนนราชดำเนินนะครับจังหวัด นครราชสีมานะครับ จะพาเพื่อนๆมาดู เขา นำสายไฟสายสื่อสารลงดินนะ นี่ก็เป็นบริเวณแยกนะ แยกราชดำเนินนะครับตัดมหาดไทยแล้วก็ด้านขวาผมก็เป็น ถนนจอมสุราง เขามีการปรับปรุงนะครับสายไฟสายสื่อสารนะเป็นระบบใต้ดินนะครับ บนถนนราชดำเนินก็ประมาณระยะทางประมาณเจ็ดร้อยกว่าเมตร ตอนนี้ก็เป็นเฟสที่หนึ่งนะครับ เพิ่งทำการ เปิดระบบใต้ดินเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบห้าเดือนกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับที่ผ่านมา เห็นนก อยู่ตัวหนึ่งใต้นะครับใต้สะพาน นำมาอีกตัวหนึ่ง สายไฟลงดินนะครับโครงการเมืองโคราชนะครับมหานครไร้สาย ตามโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าระยะที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นระยะที่หนึ่งก็จะแบ่งเป็นสามระยะด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง ก็จะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรามาดูในระยะที่หนึ่งนะครับในช่วงถนนราชดำเนินที่เขาได้นำลงไปล่าสุดเลย ก็ทำการนำสายไฟลงใต้ดินนะครับตั้งแต่บริเวณจุดตรงนี้นะ แถวแถวคลังพลาซ่านะครับ ก็ยาวไปเลยครับ จนไปถึงแถวแถว แยกตลาดแม่กิมเฮงนะครับตรงนั้น ก็ประมาณจุดกลับรถนะ จุดกลับรถจากถนนราชดำเนินเลี้ยวไปถนนชุมพลนะครับ ตรงนั้นก็จะมี คล้ายๆซุ้มประตูจำลองอยู่ สุดก็เรียกว่าสุดถนนเลยนะครับสุดทางแยกเลย เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินจากตรงเนี่ยครับ จุดตัดถนนจอมสุรางนะครับมุ่งหน้าไป จนถึงถนนราชสีมานะครับ แวะดูน้ำพุซะหน่อยนึง ตอนนี้เขามีการนำสายไฟลงดินนะครับทำให้ภูมิทัศน์น่าดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็มีการรื้อถอนเสาไฟออกไปนะเมื่อก่อนที่เสาไฟจะมีสองฝั่งนะครับ มีทั้งสองด้านเลยเสาไฟนะครับเขาก็ทำการรื้อออกไปนะออกไปทั้งหมดเลย เพื่อที่จะทำให้เป็นเมืองโคราชได้เป็นมหานครไร้สายนะครับเพราะว่าเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันนะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาแล้วก็แวะเวียนผ่านไปผ่านมา เขาจัดว่าเป็นระบบเคเบิลใต้ดินที่มีความทันสมัยที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เลย ที่โคราชนี่นะเขาจัดว่าเป็นระดับหนึ่งเลยในเรื่อง ระบบสายไฟสายสื่อสารลงดิน ระบบจ่ายไฟแรงสูงนะครับก็จะมีระบบควบคุมอัตโนมัติ สั่งการมาจากระยะไกล ปิดเปิดวงจรจ่ายไฟจากหลายๆวงจรนะครับมาในพื้นที่นี้ได้ทำให้บริเวณทั้งหมด จะไม่มีไฟดับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ตอนนี้ผมมาถึง อนุสาวรีย์ย่าโม ก็จะมีประชาชนทั่วไปนะครับมากราบไหว้สักการะนะครับ ขอพร จากย่าโมนะครับ เรียกว่าไม่ขาดสายเลย อันนี้ก็เป็นตู้ระบบไฟของเขา ก็จะทำนะครับตามถนนต่างๆนะครับอีกทั้งหมดยี่สิบสายนะ รวมระยะทางก็ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กิโลเมตร อันนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งครับ เมื่อสักครู่ก็อยู่ด้านขวานะเดี๋ยวผมสลับไปสลับมานะครับ เพราะว่าเขามีการนำสายไฟออก อ่าสายไฟแล้วก็สายสื่อสารออกทั้งสองฝั่งเลยเมื่อก่อนมันจะมีเสาอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้ก็รื้อออกไปหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นเสาส่องสว่างที่เขานำมาติดตั้ง ก็มีการนำสายไฟลงใต้ดินนะครับ อีกระยะหนึ่งก็จะมีการปรับนะครับปรับภูมิทัศน์ ในเรื่องของเนี่ยนะครับดูทางเท้าเนี่ยนะ ปรับใหม่นะให้สวยงามตอนนี้เขามีการทำนะครับ ทำอยู่ในสวนหย่อมด้านในนะ นี่มาถึงแล้วตรงนี้นะครับ นี่นะครับอนุสรณ์ นะวีรชนนะครับ คนโคราชนะครับ ต่อสู้ปกป้องแผ่นดินไทย ตอนนี้ก็นำสายไฟลงดิน เพิ่งผ่านไปนะครับไม่กี่เดือนนะ ก็จะเป็นในส่วนของการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม ตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับก็มีการ ปรับปรุงนะครับ ปรับภูมิทัศน์แล้วก็นำสายไฟสายสื่อสารลงดินกันหลายจังหวัดเลยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยว ผมเดินมาท้ายๆนะครับเขาก็นำสายไฟลงดินนะครับ ตรงช่วงจุดตัดถนนจอมสุรางนะครับไปถึง ช่วงถนนราชสีมานะครับแถวประตูจำลองนะครับตรงนั้นแหละ ระยะทางก็เจ็ดร้อยกว่าเมตร ก็ค่อยๆปรับปรุงกันไปนะครับ นำสายไฟลงดินนะปรับปรุงทางเท้า ต่อไปก็สวยนะครับตรงนี้นะเพราะว่า จริงๆแล้ว บรรยากาศเขาได้นะครับนะบรรยากาศเขาได้อยู่แล้วนะครับ มีต้นไม้แล้วก็บ่อน้ำ บรรยากาศก็น่าเดินนะครับแล้วก็น่าวิ่งด้วยนะ น่าวิ่งน่าเดินวิ่งออกกำลังกายกัน ช่วงเย็นๆนะครับเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นนะ มาช่วงนี้เย็นๆนะครับตึกก็มาบังแดด จังหวะพอดีเลยนะครับ ซุ้มประตูเมืองจำลอง ก็จัดเป็นจุดชมวิวนะครับตรงนี้ บรรยากาศดีนะ นะครับเดี๋ยวปรับปรุงเนี่ยนะสวยงามขึ้นเยอะนะครับ ไม่มีสายไฟสายสื่อสารแล้วก็ ดูสวยนะครับดูสวยงาม มันไม่มาบดบังนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมกัน แล้วก็มาดูบรรยากาศนะครับบนถนนราชดำเนินนะครับจังหวัด นครราชสีมานะครับ หลังนำสายไฟสายสื่อสารลงดิน นะครับตรงข้ามผมก็เป็นโรงหนังเก่านะน่าจะชื่อ ลาสเวกัสมั้ง นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> เคยมานะครับสมัย โอ้โหสมัยวัยรุ่นเลยนะนานมากแล้วนะตอนนั้นก็เป็นโรงหนังที่มีคน เข้าไปดูกันเยอะนะปัจจุบันโรงหนังแบบ โรงหนังเดี่ยวๆนะ แบบนี้นะครับก็ค่อยๆหมดไป ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ